ในช่วงที่ผ่านมาค่ะได้มีการโพสต์ภาพแผ่นปูนใต้สะพานต่างระดับหน้ามหาชัยเมืองใหม่แตกเป็นวงกว้างขนาดใหญ่ ซึ่งสาเหตุนั้นก็มาจากรถบรรทุกที่มีความสูงเกิน ฝืนขับผ่านไปจนชนกันไปนับครั้งไม่ถ้วน และที่ผ่านมาค่ะทางแขวงทางหลวงสมุทรสาคร ก็ได้ทำการติดตั้งคานจำกัดความสูง และติดป้ายจำกัดความสูงไปแล้วหลายครั้ง แต่ก็ถูกชนพัง และล่าสุดค่ะ ก็ได้นำคานจำกัดความสูงที่ 3 เมตรมาติดตั้งใหม่แล้ว จึงขอฝากไปยังรถบรรทุกที่มีความสูงของรถเกิน 3 เมตร ว่าอย่ามายูเทิร์นใต้สะพานหน้ามหาชัยเมืองใหม่จุดนี้ เพราะตัวรถของท่านจะติดขอบใต้สะพาน ซึ่งอาจจะชนกับขอบสะพานได้รับความเสียหาย หรืออาจทำให้การจราจรติดขัดจากการที่รถของท่านติดคาอยู่กับขอบสะพาน ถ้ารู้ว่าความสูงของรถเกิน 3 เมตร ก็ให้เลี่ยงไปยูเทิร์นจุดอื่นแทน จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นค่ะ